ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู รถ All New R สิบห้า กันนะครับ รถคันนี้ปี สองพันสิบแปด นะฮะ สองพันสิบแปด ต้นปีฮะ ปี ปี หกหนึ่ง รถมือสองนะครับ รถมือสองขายตามสภาพครับ มีเอกสารชุดโอนครบนะครับ แล้วก็ภาษีเต็มถึงปี หกสี่ เลย ถึงปี หกสี่ ปีหน้าเลยนะ ใช้กันยาวๆ แล้วคันนี้ได้ลอกสติกเกอร์ออกนะฮะ ปกติมันจะเป็นรอย เป็นลาย ลายสีเขียวแบบนี้ แต่ว่าเจ้าของเก่าเขาลอกสติกเกอร์ออก สภาพโดยรวมสวยครับ ระบบไฟติดหมดนะฮะ ภาษี หกสี่ ยางใหม่ครับ ลายสายฟ้าหน้าหลังเลย ไฟเลี้ยวเป็นแบบสามเหลี่ยมนะ แล้วก็กระจกมีไฟเลี้ยวด้วยนะฮะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวติดตรงนี้ด้วย ชิวหน้าทรงโหนกนะฮะ ก็มีของแต่งเยอะอยู่นะ ครอบหน้าครอบอะไรไม่รู้ผมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร แล้วก็ยางใหม่อ่ะ ลายสายฟ้า เออ อัพไซด์ดาว ครับ ไม่มีรั่วนะ มีกาดหม้อน้ำ ยังใสๆอยู่เลยฮะ นี่เลขไมล์ อยู่ สามหมื่น สามหมื่นห้าพันนะฮะ ก็รถสองปีก็ใช้งานพอสมควร ดูระบบไฟนะ ไฟเลี้ยว นะไฟเลี้ยวติดตรงกระจกด้วย เลี้ยวหน้า มาดูเตะ เปิดไฟหน้า เนี่ยมันจะมีไฟด้านล่างด้วย ไฟหลี นี่น่าจะเป็นไฟผ่าหมาก ไฟผ่าหมาก ไฟผ่าหมากก็ติดหมดเลยนะฮะกระจกก็ติดไฟผ่าหมากเนี่ย นะฮะ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับ เครื่องนิ่มๆฮะ นิ่มๆเลย ไฟหน้า ไฟผ่าหมาก มองเห็นหรือเปล่าเนี่ย ไฟเยอะอยู่นะมีไฟด้านล่างด้วย มีวัดแบต นะแล้วก็ไอ้ ที่จุดบุหรี่ผมไม่แน่ใจว่าเดิมจากโรงงานมันมีมาหรือเปล่านะเพราะว่ารุ่นนี้ผมยังยังไม่เคย เห็นรถใหม่ๆนะเนี่ยมีไฟใต้ด้วย นิ่มๆเลยฮะ ไปก็ใช้งานได้เลยฮะ คันนี้ผมเปิดราคาอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาท สนใจก็โทรมาเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สาม นะครับ หรือแอดไลน์มาเบอร์นี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ผมจะแปะลิงก์เพจไว้ ด้านล่างนะฮะสนใจก็ทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ รถอยู่ที่ตัวเมือง ตัวเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ จัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเลย ครับวันนี้ลาไปก่อนครับ ครับสวัสดีครับ